สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องผู้มีใจรักในการเลี้ยงวัวทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Prasong farm นะครับ วันนี้ผมมีความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากพี่น้องมือใหม่นะครับสำหรับการเลือกวัวเข้ามาเลี้ยงนะครับ ในการเลี้ยงวัวของเราเนี่ยมันก็จะมีการเลี้ยงวัวต้นน้ำการเลี้ยงวัวกลางน้ำแล้วก็การเลี้ยงวัวปลายน้ำนะครับ ส่วนของผมเองเนี่ยที่พี่น้องเห็นกำลังรับชมอยู่เนี่ยจะเป็นการเลี้ยงวัวต้นน้ำนะครับ ของผมเองก็จะเป็นการเลี้ยงวัวแบบไล่ทุ่งนะครับ การเลี้ยงวัวมันจะมีการเลี้ยงวัวแบบไล่ทุ่ง การเลี้ยงวัวแบบกึ่งไล่ทุ่งกึ่งฟาร์มหมายถึงว่าเราปล่อยไปเลี้ยง แล้วก็ตอนเย็นกลับมาจะมี มีมีหญ้าให้กินนะครับ ตัดหญ้าเสริมหรือว่ามีฟางนะครับ แล้วก็อย่างที่สามก็คือการเลี้ยงแบบฟาร์มนะครับ ก็วัวก็จะยืนอยู่ในพื้นที่ อยู่ในโรงเรือนนะครับ มีพื้นที่ปล่อยเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามีหญ้ามีอาหารให้เช้าเย็นนะครับสำหรับการเลี้ยงวัวของผมเนี่ยก็จะต้นทุนต่ำกว่า ที่กล่าวมานะครับ ก็คือเราเลี้ยงแบบไล่ทุ่งนะครับ แต่การเลี้ยงไล่ทุ่งเนี่ยมันจะมีข้อเสียคือในเวลาที่หน้าแล้งนะครับ หน้าแล้งก็จะมีมีปัญหาในเรื่องของหญ้าไม่เพียงพอนะครับหญ้าไม่เพียงพอเสร็จปุ๊บวัวบางสายพันธุ์น่ะมันกินไม่เก่งเท่าเพื่อนนะครับ เป็นที่สายพันธุ์ของเขานะครับ ทีนี้เขาก็จะผอม ทีนี้ถ้ายิ่งเป็นตัวที่เลี้ยงลูกอยู่ด้วยนะเขาก็จะผอมกว่าตัวอื่นนะครับ แล้วทีนี้เขาก็จะไม่กลับสัตว์นะครับ ก็คืออาหารไม่เพียงพอนั่นเองครับ ทีนี้ก็เลยให้พี่น้องได้เห็นอย่างตัวที่พี่น้องอยู่เห็นอยู่ข้างหน้าณตอนนี้นะคือเป็นวัวสายพันธุ์ที่เหมาะที่จะเลี้ยงไล่ทุ่งมากที่สุดเท่าที่ผมมีนะครับ ก็คือสายพันธุ์ไทยบรามันนะครับ ตัวนี้เขาก็จะมีเลือดบรามันอยู่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แม่เขาจะเป็นวัวไทยแล้วก็ผสมพ่อบรามันนะครับ ออกมาเป็นเลือด ห้าสิบ แล้วทีนี้ก็ตัวของเขาก็มาใส่บรามันร้อยอีกหนึ่งทีนะครับ ด้วยเลือดบรามันเจ็ดสิบห้า นะครับ เลือดบรามันเจ็ดสิบห้า นี่ก็จะมีข้อดีคือเขาจะทนโรคนะครับ ทนร้อน กินเก่งนะครับ กินเก่ง หากินเก่ง เขาก็จะได้ ข้อดีของแม่เข้ามานะครับ คือการปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมแล้วก็การกินเก่งนะครับ ผมจะมีวัวลูกกระทบกับวัวไทยอยู่ในฝูงนะครับ พี่น้องครับ อันนี้ก็คือจะเป็นกลุ่มของพวกวัวไทยนะครับ ที่พัฒนามาจากวัวไทย จุดเด่นคือกินเก่งนะครับ กินเก่งทนโรค ส่วน ระยะของการเป็นสัตว์ของเขานี่หลังจากที่เขาคลอดมานะครับ บางตัวนี่จะเป็นสัตว์ที่หนึ่งเดือน บางตัวก็สองเดือน สามเดือน สี่เดือน แล้วแต่ว่าอาหารของเราอ่ะจะมีให้เขามากไหม หมายถึงว่าปีนั้นจะแล้งไหม แต่ถ้าปีนั้นมีหญ้าอุดมสมบูรณ์แล้วเขาไม่โทรม หมายถึงว่าร่างกายก่อนที่เขาจะคลอดนะเขาอ้วนท้วนดีนะเขาจะกลับสัตว์ไวนะครับ อันนี้คือวิถีแบบ ธรรมชาติครับ การเลี้ยงไล่ทุ่ง แต่เราก็ต้องคอยถ่ายพยาธิฉีดยาบำรุงให้เขานะครับ เพราะว่า เราจะช่วยเสริมเขานะครับ ให้เขากลับสัตว์ไวมันจะต่างจากวัวพวกลูกกระทบนะครับ พวกวัวลูกกระทบที่เฟรมใหญ่ๆเนี่ย มันจะกลับสัตว์ช้ากว่านะครับ ส่วนมากแล้วต้องช่วยเยอะครับ ต้องมีอาหารช่วย ต้องมียาบำรุงช่วย แล้วการฉีดยาบำรุงก็ต้องหลายครั้งนะครับ ไอ้พวกนั้นนี่น้อยตัวนะครับ ที่จะกลับสัตว์ประมาณเดือนสองเดือน ของผมมีลูกกระทบอยู่หลายตัวนะครับ เป็นสิบ เป็นสิบแม่นะครับ แต่มีอยู่แม่เดียวนะครับ ที่ว่ากลับสัตว์ไวที่สุดนะครับ นอกนั้นก็จะช้าหน่อยนะครับ สามเดือน สี่เดือน ห้าเดือนนะครับ บางตัวนี่เป็นปีนะครับ บางตัวนี่ห่างนะครับ กินไม่เก่งเราก็ต้องทยอยเฟดออกนะครับ คัดออก อ่า อย่างที่พี่น้องเห็นอยู่ข้างหน้านี่คือจะเป็นกลุ่มวัวไทยของผมนะครับ เป็นกลุ่มที่ ให้ลูกดีนะครับ ให้ลูก ให้ลูกดีคือลูกเขาจะปีละตัวนะครับ แต่ถ้าพี่น้องเห็นวัว บางกลุ่มที่ว่ามันสูงสักร้อยห้าสิบขึ้นนั่นแหละครับ เริ่ม เริ่มละ เริ่ม เริ่มกินไม่เก่งแล้วครับ มันจะไม่เหมือนกับวัวไทยนะครับ วัวไทยที่พัฒนาเลือดสักไม่เกิน เจ็ดสิบห้า นี่ความสูงก็สัก หนึ่งร้อยสี่สิบ บวกลบนิดหน่อยครับ ประมาณนี้ครับ พวกนี้จะ การเจริญเติบโตดีครับ กินหญ้าเก่ง หากินเก่ง เวลาหน้าแล้งเขาก็จะไม่ผอมนะครับ นี่ครับ อย่างที่วัวที่พี่น้องเห็นอยู่ข้างหน้านี่ครับ พัฒนามาจากวัวไทยนะครับ ส่วนมากแล้ว ไม่เกินประมาณ สาม เดือนครับ ที่การจัดการของผมนะ ไม่เกิน สาม เดือนเขาก็จะกลับสัตว์นะครับ มันจะต่างจากวัว พวกลูกกระทบเฟรมใหญ่ๆนะ ไอ้พวกนั้นต้องบำรุงเยอะครับ เราก็จะสิ้นเปลืองในเรื่องของยาบำรุง แล้วก็เรื่องหัวอาหารครับ ขนาดให้กินแบบเยอะๆมันยังไม่ค่อยอ้วนเลยครับ ผมก็พยายามเฟดออกนะครับ ให้เหลือวัวที่ตอบโจทย์ที่สุดคือวัวที่กินเก่งครับ กินเก่งหากินเก่ง ปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมด้วยดี แล้วก็ไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วย ก็วัวที่พัฒนามาจากวัวไทยนี่แหละครับ ถามว่าแล้วทำไมไม่พัฒนาวัวสายพันธุ์อื่น วัวสายพันธุ์อื่นที่กล้ามเนื้อดีๆ ที่ว่าเป็นวัว พวกวัวยุโรปนะครับ ที่เราเขาเอาไปทำพวกสเต็ก พวกวัวเกรดเนื้อที่ดีกว่านี้ มันติดปัญหาตรงที่มันพัฒนาไปได้แบบไม่สุดนะครับ เพราะว่ามันมีปัญหาในเรื่องของ ความร้อนนะครับ บ้านเราเป็นเมืองร้อน แล้วทีนี้เขาก็จะหอบนะครับ ผมก็เลย ต้องมาพัฒนาบรามันนะครับ เพราะว่าบรามันเนี่ยเราสามารถพัฒนาได้เรื่อยๆ จนไปถึงเลือดร้อยนะครับ เพราะว่าของผมมันเป็นเลี้ยงไล่ทุ่งนะครับ เลี้ยงไล่ทุ่งก็ปล่อยกินเลี้ยงตามธรรมชาติ คอกที่เลี้ยงอยู่ก็แค่กั้นไว้ไม่มีหลังคานะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าเราได้วัวที่สายพันธุ์ที่เขาแข็งแรงนะเขาก็จะไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วย ในการเลี้ยงวัวของผมเนี่ยมีเจ็บมีป่วยบ่อยไหม ของผมนี่แทบจะไม่มีป่วยนะครับ บางตัวนี่อยู่กันมา จะสิบปีแล้วยังไม่เคยฉีดยา แก้ไข้สักครั้งเลยนะครับ บางตัวนะครับ แต่บางตัวมันก็มีบ้างนะครับที่ว่ามันมันป่วย เพราะว่าอย่างช่วง ฤดูฝนฤดูหนาวเนี่ยครับฤดูฝนมาหาฤดูหนาว มันจะ มันจะมีปัญหาเรื่องการปรับตัวบางตัวก็อาจจะป่วยนะครับ พี่น้องก็ต้องคอยสังเกตดูนะครับ นี่นะครับ ตัวข้างหน้าผมเนี่ยจะเป็นพวกลูกกระทบแล้วครับ ลูกกระทบพวกบาซินนะครับ มันจะเป็นวัวเฟรมใหญ่สูงก็บวกลบหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับไอ้พวกนี้ก็ลูกจะเริ่มห่างแล้วนะครับ พวกนี้ ลูกกระทบนี่ส่วนมากแล้วหัวนมมันจะใหญ่นะครับ มันจะเป็นปัญหาอย่างหนึ่งในการเลี้ยงนะครับ ถ้าพี่น้องเลี้ยงได้พี่น้องก็ก็ก็เลี้ยง นะครับ เพราะว่ามันออกลูกมาเนี่ยหัวนมมันจะใหญ่ ลูกเขาจะกินนมไม่ได้นะครับ ยิ่งถ้าเรามีหลายตัวเนี่ยการจัดการเนี่ยมันจะต้องเสียเวลาบางตัวรีดนม สามสี่ วันนะครับ ลูกถึงจะกินได้นะครับ บางตัวถ้าเกิดเป็นบาซินที่เลือดสูงๆเมื่อก่อนบางตัวผมรีดนมเกือบอาทิตย์นะครับ วันหนึ่งรีด สามสี่ รอบ ไม่ต้องทำมาหากินกันพอดีแล้วครับ มัวแต่ป้อนนมวัวนะครับ เพราะฉะนั้นเราวัวที่เหมาะแบบเลี้ยงไล่ทุ่งส่วนมากที่เลี้ยงเลี้ยงกันเนี่ยครับก็จะพัฒนามาจากวัวไทยนี่นะครับ เพราะว่าอะไรครับ หัวนมมันเล็กครับ ออกมาเสร็จปุ๊บมันก็ยืนได้ครับ มันแข็งแรงกินนมได้เอง การจัดการของคนเลี้ยงมันก็น้อยครับ ไม่ต้องไปเหนื่อยกับมันมากนะครับ อย่างบางคนเลี้ยงเป็นร้อยตัวนะครับ ออกลูกมาพร้อมๆกัน วัวเขาจะออกลูกเป็นชุดๆนะครับ เป็นฤดูการผสมพันธุ์นะ เพราะว่าถ้าผ่านแล้งมาเจอฝน เขาก็จะสมบูรณ์พร้อมๆกัน เขาก็จะกลับสัตว์พร้อมๆกันครับ มันจะเป็นอย่างนั้น ทีนี้ถ้าเกิดว่าหัวนมมันน้อยมันก็กินได้เอง อ่าเจ้าของวัวก็จะลดการ จัดการนะครับ เอาเวลาไปทำอย่างอื่นนะครับ แต่ถ้าหัวนมใหญ่ต้องมาคอยรีดคอยป้อนเงี้ยมันก็ไม่ไหวนะครับ ถ้ามันมีหลายตัว เพราะฉะนั้นแล้ว วันนี้สรุปก็คือวัวที่เหมาะสำหรับการเลี้ยงไล่ทุ่งที่ผมเลี้ยงอยู่คือวัวลูกผสม ลูกผสมไทยบรามันนะครับ เลือดก็ค่อยๆพัฒนาไปนะครับ เลือดที่มันสูงกว่านี้ มันก็จะกินไม่เก่งเท่านะครับ เลือดที่แบบสูงๆเลยนะ เพราะว่า บรามันเองเขาจะเป็นวัวที่ขี้เล่นครับ เชื่องขี้เล่นมันไม่ได้ตั้งหน้าตั้งตากินเหมือนวัวไทยเรานะครับ ไอ้พวกวัวไทยเนี่ยเวลาปล่อยไปเลี้ยงหน้าแล้งน่ะ มันก็จะกินไอ้พวกใบไม้นะครับ กินพวกใบไม้ กินพวกเครือ กินหลายอย่างครับ เดี๋ยว วันหลังเดี๋ยวผมจะเข้าไปหาพี่ต้นนะครับ คนที่มีประสบการณ์เยอะหน่อย ก็จะถามเกี่ยวกับว่าปล่อยไปเลี้ยงแล้วมันมันกินอะไรบ้าง กินใบอะไรบ้างเนี่ย ผมก็เคยนั่งคุยกับแกอยู่ แกบอกมันกินเยอะนะครับ พวกใบไม้เนี่ยหลายๆตัวเลยหลายๆใบเลยนะครับ ซึ่งบางอย่างเราก็ไม่คาดคิดนะครับว่าเขาจะกินเพราะว่า เขาจะปรับตัวของเขาเองนะครับ ตามฤดูกาลนะครับ ผมพยายามไปคุยกับ พวกปู่ย่าตายายที่เขาเลี้ยงมานานๆนะครับ บางคนบอกมันกินฮอดหน่อไม้นะครับ บางทีเข้าป่าไปมันกินหน่อไม้ก็มีนะครับ อันนี้ก็มาดูตัวอย่างของวัวที่ลูกมันค่อนข้างห่างนะครับ ลูกมันถ้าถ้าอาหารไม่พอมันก็จะช้านี่ครับ ตัวอยู่ข้างหน้าพี่น้องนี่ก็จะเป็นวัวลูกกระทบนะครับ พวกวัวลูกกระทบ พวกเฟรมใหญ่ๆนะครับ พวก บราซิลผสมนะครับไอ้พวกนี้การดูแลการจัดการถ้าอาหารไม่พอจริงๆนี่มันช้ามากเลยครับ เร็วสุดที่ที่มันเป็นสัตว์ก็ประมาณหกเดือนครับ ห้าหก เดือนแต่เป็นการเลี้ยงแบบไล่ทุ่งของผมนะครับการเลี้ยงไล่ทุ่ง หก เดือนก็คือฉีดยาบำรุงแต่หลักๆแล้วก็เจ็ดเดือนขึ้นนะครับเนี่ยครับไอ้เฟรมใหญ่ๆอย่างนี้นะครับเนี่ยที่พี่น้องเห็นเนี่ยครับเจ็ดเดือนขึ้นนะครับถึงจะกลับสัตว์ บางตัวที่ผมเคยปล่อยแบบธรรมชาติที่ผมลองดูเลยจริงๆคือธรรมชาติล้วนๆเลยไม่ฉีดยาบำรุงเป็นปีครับพี่น้องครับเป็นปีเลยเพราะว่าเขาจะกินไม่เก่งนะครับ เขาจะกินไม่เก่งเหมือนวัวไทยนะครับวัวไทยนี่ได้ลูกไปแล้วสี่ตัวเขาได้ลูกสองตัวอยู่เลยบางทีมันก็จะช้านะครับไม่ทันกินแต่ทีนี้ข้อเสียของวัวไทยครับถ้ามันเป็นไทยเลยเนี่ยลูกมันจะโตช้านะครับพี่น้องครับ มันจะต่างกับ วัวลูกผสมไอ้พวกลูกกระทบแบบนี้ครับไอ้พวกนี้ลูกมันจะสวยนะครับโตไวมากครับ ลูกห้าเดือนของวัวพวกลูกกระทบเฟรมใหญ่ๆไอ้พวกร้อยห้าสิบห้าขึ้นแบบนี้ครับ สูงความสูงเขามีร้อยห้าสิบห้าขึ้นลูกห้าเดือนเนี่ยเท่ากับวัวไทย ไทยประมาณเก้าเดือนสิบเดือนเลยครับมันจะต่างกันแบบครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับนี่คือข้อดีของเขาอีกอย่างหนึ่งถามว่าทำไมหลายๆคนถึงเลือกที่จะเลี้ยงวัวพวกลูกกระทบที่มาจากลูกกระทบเฟรมใหญ่เพราะว่าเหตุผลนี้แหละครับการเจริญเติบโตไวครับ การเจริญเติบโตไวแล้วก็ให้ลูกสวยนะครับแต่ถ้าใครเลี้ยงไล่ทุ่งอยากได้ เงินใช้ไวหน่อยหมุนไวหน่อยก็ตอบโจทย์ที่สุดก็คือวัวลูกผสมไทยบรามันนี่แหละครับ ต่อตัวจะขายได้ไม่เยอะครับขายได้น้อยแต่ว่ามันจะได้ถี่หน่อยนะครับอันนี้ก็จะได้ใช้เงินไวหน่อยไม่เหมือนกับพวกลูกผสมนะครับฮินดูบราซิลบรามันมันจะเป็นวัวเฟรมใหญ่การกลับสัตว์ช้านะครับอาจจะสามปีสองตัวครับอย่างเร็วแต่ว่า บางตัวสี่ปีสองตัวนะครับไอ้พวกนี้พี่น้องถ้ามีอยู่ก็พยายามคัดออกนะครับแต่ถ้าพี่น้องซื้อไปฝากฝูง พี่น้องก็เลือกวัวที่มันเป็นวัวไทยนะครับวัวไทยเลี้ยงไล่ทุ่งเนี่ยครับเพราะว่าเวลาที่พี่น้องเอาไปฝากฝูงเลี้ยงครับ ฝูงไล่ทุ่งเนี่ย เขาจะได้ปรับตัวได้ง่ายครับเพราะว่าเขาเคยเลี้ยงไล่ทุ่งอยู่แล้วเขาเคยหากินอยู่แล้วเขาก็จะไม่ผอมไม่โซมากนะครับเพราะว่าหลายท่านที่ซื้อวัวที่เขาอ้วนๆสวยๆมานะครับบางทีพี่น้องไม่รู้ว่าเขาเลี้ยงดูมาแบบไหนอาจจะเป็นเกี่ยววัวเกี่ยวหญ้าให้กินเป็นวัวฟาร์มนี่ครับมันอ้วนมันสวยแต่พอซื้อไปฝากฝูงแล้วมันก็ผอมลงผอมลงนะครับเพราะว่า อ่ามันจะต้องแข่งแย่งกับวัวหมู่มากนะครับไปฝากฝูงใหญ่ๆอย่างเงี้ยแล้วทีนี้เขาก็จะผอมครับค่อยๆผอมลงผอมลงผอมลงเนี่ยครับมันจะมีพวกเฟรมใหญ่ๆผ่านกล้องให้พี่น้องได้เห็นก็คือ พวกนี้คือต้องเอาใจใส่หน่อยถ้าถ้าอยากได้ลูกนะครับอยากได้ลูกจากเขาก็คือต้องเลี้ยงแบบกึ่งกึ่งไล่ทุ่งกึ่งฟาร์มนะครับคือไอ้พวกนี้ต้องแยกต่างหากนะครับพอเอาไปขุนแยกไปขุนให้กินหัวอาหารให้กินหญ้าเพิ่มไม่งั้นจะไม่ได้ลูกนะครับ นี่นะครับ ตัวอยู่ข้างหน้าไอ้ตัวติดบดๆนี่คือเกิดจาก เกิดจากแม่ที่เป็นลูกกระทบนะครับ แม่ลูกกระทบ กว่าจะได้น้องนี่ก็ประมาณเจ็ดเดือนครับ ไม่เหมือนกับวัวไทยนะวัวไทยข้างหน้านี่สองเดือนเป็นสัตว์สามเดือนเป็นสัตว์สี่เดือนเป็นสัตว์ อาศัยว่าเราเลือกแม่ไทยที่ผสมบรามันที่มันออกอ่างๆหนาๆหน่อย แล้วทีนี้เขาจะจ่ายลูกมามันก็หนาหน่อยครับ ถ้าช่วงวัวราคาดีก็ปีหนึ่งเนี่ยเราเลี้ยงประมาณ เราได้ลูกทุกปีอยู่แล้ว แต่หมายถึงว่าลูกได้สักปีกว่าๆเราก็ได้ สองหมื่นครับได้ แต่ถ้าเป็นราคาวัวทุกวันนี้จะไม่ถึงนะครับพี่น้องครับ ก็จะได้แค่ประมาณหมื่นต้นๆเนี่ยครับ แต่ถามว่าถ้าเลี้ยงไล่ทุ่ง ต้นทุนน้อยอยู่ได้ไหม ผมว่าอยู่ได้นะ เพราะว่าการเลี้ยงไล่ทุ่งเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเลือกเป็นวัวไทยบรามันเนี่ย ถ้าเราได้ลูกอย่างปีละตัวเราเราตีไปเลยลูกปีละตัว หมายถึงว่าสามเดือนเป็นสัตว์สี่เดือนเป็นสัตว์ได้ทับเนี่ยก็ก็ตีมันเฉลี่ยเป็นว่าปีละตัวไป อย่างน้อยๆปีหนึ่งเราได้หมื่นหนึ่งเนี่ยมันก็ถือว่าก็ก็อยู่ได้ครับ อย่างพี่น้องมีสักยี่สิบแม่สามสิบแม่ลงทุนต่ำๆเงี้ยลงทุนแม่ละหมื่นกว่าบาทเนี่ยมาได้เงินเข้าประมาณปีหนึ่งประมาณ สองแสนกว่า สามแสนราคาณตอนนี้นะครับ มันก็อยู่ได้ครับอยู่ได้ถ้าใครมีพื้นที่เลี้ยงนะครับ เพราะว่า หนึ่งแหละเจ็บป่วยไม่ค่อยมีไม่ต้อง ไม่ต้องเสียเงินค่ายาสอง การบำรุงไม่ต้องไปบำรุงเยอะสามค่าอาหารไม่ต้องบำรุงเยอะ แต่ไอตัวที่อยู่บนคันนาที่พี่น้องเห็นเนี่ยมันจะเป็นวัวสาวที่เกิดจาก แม่ลูกกระทบนะครับไอตัวนี้ก็ประมาณสองปีปลายๆนะครับนี่ครับถึงจะเป็นสัตว์นี่ครับมันจะช้านะครับพวกนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันกินไม่เก่งเท่านะครับกินไม่เก่งเท่าผมก็เลยต้องเลือกวัว พวก ไทยผสมบรามันมาปนกับไอ้วัวพวกนี้นะครับ เพราะว่ามันจะได้อยู่ได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรามีแต่วัวโครงใหญ่ๆเนี่ยกินไม่ค่อยเก่งเนี่ยไม่ได้ขายลูกสักทีนะครับมันไม่เหมือนกับพวกวัวไทยนะครับ วันนี้ก็มีความรู้มาฝากพี่น้องประมาณนี้นะครับถ่ายให้พี่น้องชมนะครับว่า วัว แบบไหนที่มันให้ลูกดีนะครับสำหรับอีกตัวตัวไอ้ พวกนี้นะครับมันจะเป็นพวกไทยบรามันนะครับพวกเนี้ยครับไทยพวกเนี้ยไทยผสมบรามันนะครับก็จะให้ลูกดีนะครับพอลูกออกมาแม่เขาสูงประมาณหนึ่งร้อยสามสิบอย่างเงี้ยสามสิบห้าอย่างเงี้ยลูกออกมาก็หนึ่งร้อยสี่สิบมีทุกตัวครับ มันก็จะพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งครับแล้วทีนี้มันก็โตไวกล้ามเนื้อตูดมันจะเยอะกว่าเดิมครับข้อคงข้อขาใหญ่กว่าเดิมถ้าเราใส่พอว่ามันเลือดร้อยไปนะครับมันก็จะได้ราคากว่าเดิมแล้วทีนี้มันก็สามารถพัฒนาไปได้เรื่อยๆนะครับไม่ตันนะครับไม่เหมือนกับวัว เมืองหนาวนะครับวัวยุโรปพวกนั้นถ้าเลือดสูงอ่ะมันจะเลี้ยงไล่ทุ่งไม่ได้นะครับแล้วทีนี้มันก็จะการพัฒนามันก็จะไม่สุดนะครับนี่นี่นี่คือเหตุผลที่ผมเลือกเลี้ยงบรามันนะครับเพราะว่าการพัฒนามันก็จะพัฒนาได้สุดกว่านะครับคือเราพัฒนาไปเรื่อยๆของเรานะครับเปลี่ยนแค่พ่อนะครับวัวเราเปลี่ยนแค่พ่อ ตัวเหลืองเมื่อกี้นะครับ ตัวเหลืองเดี๋ยวผมจะเอารูปลงให้ดูนะครับ ตัวเหลืองเมื่อกี้แม่เขาแม่เขา จะทรงอ่างๆนะครับ ทรงอ่างๆ แล้วทีนี้ลูกเขามันก็จะ มันก็จะใหญ่กว่าแม่นะครับ ส่วนมากแล้ว ถ้าพี่น้องท่านใดที่เริ่มเลี้ยงนะครับ ก็ดูตัวอย่างพวกแม่ไทยบรามันจากของผมก็ได้ครับ ดูตัวอย่างลักษณะวัวนะครับ ค่อยซื้อนะครับ อย่าไปซื้อที่มันสวยๆใหญ่ๆนะครับ เพราะว่าพอเอามาเข้าฝูงแล้วเดี๋ยวมันจะปรับตัวไม่ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของลูกแม่แดงนะครับเนี่ยแม่แดงที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยครับคือไทยบรามันห้าสิบนะครับ มีเลือดบรามันอยู่ห้าสิบ เลือดไทยห้าสิบ มาเป็นตัวนี้ตัวของเขาก็มีเลือดบรามันอยู่ประมาณเจ็ดสิบห้านะครับ สูงก็แตะๆหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ส่วนเนี่ยครับลูกเขานะครับ ลูกเขาก็เป็นประมาณชั้นที่สามนะครับนี่ครับ มันก็จะ สีสันโครงสร้างก็จะมานะครับ มันก็จะ ได้พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าตัวไหนเป็นตัวผู้เราก็ขายออกนะครับ พอได้กินได้ใช้ไปนะครับ พอเป็นตัวเมียเราก็เก็บไว้พัฒนานะครับ อย่างน้อยๆวันนี้ก็มีความรู้มาฝากพี่น้องนะครับสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับ จะได้ไม่ผิดพลาดนะครับ การเลี้ยงวัวก็จะได้ตอบโจทย์นะครับ อย่างเอาไปฝากเอาไปจ้างคนเลี้ยงเนี่ย ก็จะได้ผลผลิตเป็นลูกขาย จ่ายค่าคนเลี้ยงไป ส่วนหนึ่งก็จะพอเหลือได้ทุนคืนมาบ้างนะครับ วันนี้ก็ กราบขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมให้กำลังใจนะครับ ผมเองก็ไม่ค่อยว่างนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปให้พี่น้องได้รับชมนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ผมครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ